สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเยาวมิตรค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้บริหารและบุคลากรภายในโรงเรียน ว่าเขามีการเตรียมความพร้อมยังไงนะคะ เกี่ยวกับการประกันคุณภาพของสถานศึกษานะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้บริหารของโรงเรียนอนุบาลเยาวมิตรแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางลีนาธรรมชุติพร ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเยาวมิตรเขตราชบูรณะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะขอสอบถามนะคะคำถามแรกเลยนะคะ ไม่ทราบว่าทางโรงเรียนมีวิธีการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างไรบ้างคะ
อ๋อ ในขั้นแรกนะคะ เราได้เชิญคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้แทนครู ผู้แทนชุมชน ผู้แทนผู้ปกครอง มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการประเมินคุณภาพภายใน ว่าคืออะไร มีความสำคัญต่อสถานศึกษาอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ต่อมาเราก็ได้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานฝ่ายต่างๆ ประกอบด้วย ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายบุคคล ฝ่ายกิจกรรมนักศึกษา และสัมพันธ์ชุมชนมาเข้าร่วมประชุมค่ะ
ค่ะ แล้วสถานศึกษาได้มีการทบทวนคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาหรือไม่คะ แล้วก็และทำอย่างไรบ้างคะ
ทางสถานศึกษาได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและประเมินสภาพการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาด้วยด้วยการติดตามแก้ไขปรับปรุง การปฏิบัติงานที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานของสถานศึกษาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณครูนะคะที่อยู่ฝ่ายกิจกรรมนักเรียนสัมพันธ์ชุมชนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวนงเยาว์พงสุภาพนะคะ อนุบาลเยาวมิตรค่ะ
ค่ะ อยากจะสอบถามทางโรงเรียนนะคะว่าได้กำหนดกิจกรรมการเรียนการสอนของทางโรงเรียนอย่างไรแล้ว
ค่ะทางสถานศึกษานะคะ ได้กำหนดแนวทางกิจกรรมนักเรียน และกิจกรรมสัมพันธ์ชุมชนนะคะ โดยให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดและวางแผน เขียนโครงการต่างๆ ติดตามตรวจสอบปรับปรุง กิจกรรมการปฏิบัติที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานของสถานศึกษาค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณครูฝ่ายหัวหน้าวิชาการแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูแนะนำชื่อ
ค่ะชื่อคุณครูอมรรัตน์อยู่รักงามนะคะหรือครูอ้อนค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ อยากจะสอบถามว่าสถานศึกษานะคะกำหนดมาตรฐานคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างไรบ้างคะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะทางสถานศึกษาของเรานะคะได้ประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะได้กำหนดมาตรฐานของการศึกษาเนี่ยด้วยการเขียนหลักสูตรนะคะเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชนแล้วก็สถานศึกษาของเราจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ